สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu D Max All New นะฮะ ดูการติดตั้งจอ Android Built-in ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตำแหน่งในการติดตั้งเป็นยังไง นี่ครับ จอ Android ตรงรุ่นนะฮะ Built-in ก็จะมาพร้อมหน้ากากเลยนะครับ แล้วก็ตัววิทยุมาครบแบบนี้เลยนะฮะ มาถึงก็ใส่ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เชื่อมต่อระบบเดิมของตัวรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องถอยนะฮะ อันนี้กล้องถอยนะครับ เราจะเห็นว่ากล้องถอยทำงานมีเส้นกะระยะด้วยนะครับ อันนี้เป็นจอ Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ แรมสอง รอม สามสิบสอง สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ เล่น สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอนะฮะ เราลองดูนะฮะ กดค้างไว้นะฮะ นี่ครับ กดค้างไว้ก็จะได้ สอง แอปเลย ฝั่งนี้นะครับ เล่นเป็นแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับภาพนิดนึงครับ จะได้คมชัดมากขึ้น โอเคครับ นี่ YouTube เห็นไหมฮะ เป็นระบบสั่งเสียงทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็น นี่ครับ YouTube นะฮะ เราก็สามารถเล่นเพลงได้ฮะ ลองเล่นเพลงใน YouTube สักหน่อยครับ แล้วฝั่งนี้เป็นแผนที่ยังคงเล่นแผนที่นะครับ เดี๋ยวผม แผนที่นะฮะ เร่งเสียงนะฮะ อ่า โอเคนะครับ เล่นได้สองแอปสามารถทำเป็นแอปใหญ่หน้าจอเดียวก็คือกดตรงกลางนะ กึ่งกลางนี้ค้างไว้นะ แล้วก็ลากนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแผนที่อย่างเดียวแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นแผนที่อย่างเดียวนะครับ เช็คว่าแอปตัวไหนเปิดอยู่เราก็กดตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ สามารถปัดปิดได้ทุกแอปเลยนะฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะ ปิดไฟหน้าจอได้ด้วยนะครับ ดูฟังก์ชันของแอปพลิเคชันบ้างนะครับ ก็มีแผนที่ที่เห็นหลักๆนะครับ มีแผนที่นะครับ ออนไลน์นะฮะ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ มี Easy Connect นะครับ สามารถที่จะทำเป็น Screen Mirroring ได้นะครับ แล้วก็มี YouTube นะครับ มี Play Store นี่ก็เพียงพอแล้วฮะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ตามความชอบใจนะฮะ เราจะโหลดอะไรเข้ามาเก็บไว้ในตัวเครื่องได้เลยนะฮะ ที่เราเล่นประจำนะครับ โอเค ออกไปหน้าหลักนะครับ ก็ยังมีบลูทูธได้ด้วยนะฮะ มีสามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี เล่นได้ทั้งไฟล์ภาพและวิดีโอนะครับ มี F-Cam สามารถต่อกล้องนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อกล้องหน้าได้นะฮะ บลูทูธเนี่ย บลูทูธทั้งเพลง บลูทูธทั้งโทรศัพท์ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ครบครันนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ เส้นลัดนะครับ ที่จะไป Play Store นะครับ อันนี้ดับไฟหน้าจอนะฮะ อันนี้เช็คแอปนะครับ ดึงลงมาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Connect สัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวจอ Android ตรงรุ่น Built Built-in นะครับใน Isuzu D Max All New ระบบเสียบปลั๊กทั้งหมดไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เข้ารูปเลยหน้าจอ สิบ นิ้วเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ ยังไงก็ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจในการ กด Subscribe นะครับ ให้กันด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ